สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเจอกันในคลิปความรักของชาวมกรแล้วนะคะ ของชาวมกรช่วง 16-30 มิถุนายนนี้ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกติดตามแล้วก็ทุก Subscribe ด้วยนะคะ ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนนะ มาดูกันว่าชาวมกร 16-30 มิถุนายนนี้คุณเจออะไรบ้างในเรื่องของความรักนะคะ ว้าว คุณไปเจอใครมาเนี่ย โอเค ที่ผ่านมาชาวมังกรดูเหมือนว่าคุณไปดีลกับคนไกลหรือเปล่า คนต่างชาติหรือเปล่า หรือคนที่เขามีตำหนิมาก่อนหรือเปล่า แล้วมันเหมือนกับว่าคุณมีปัญหากับเขาอะด้วยว่าปัญหาตรงนี้บอกเลยว่าอาจจะเป็นปัญหาด้วยอารมณ์ของคุณนะ ที่คุณบางทีคุณไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขานั่นแหละ เป็นปัญหาที่ว่า ห่างกันเพราะหนึ่งด้วยอารมณ์ ด้วยความคิดแบบเด็กๆ หรือด้วยสถานการณ์ที่อยู่ไกลกัน หรืออยู่ต่างถิ่นกัน ทำให้คุณบางทีอะคุณแบบว่า เหมือนกับ คุณ จะบล็อกเขา คุณจะ ไม่สนใจใยดีเขา คุณจะออกจากชีวิตเขาประมาณนี้เลย หรือว่าแม้กระทั่งว่ามีปัญหาต่อเนื่องมาจากหนึ่งคนคนนั้นเขามีใครอยู่แล้ว หรือตัวคุณมีครอบครัวอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะ แล้วทำให้ตอนเนี้ยคุณกับเขามันห่างกันแหละ คนไกลอยู่ไกลกัน ด้วยสถานการณ์ห่างกัน เพราะมีปากเสียง มีปัญหาการขัดแย้ง มีปัญหาเรื่อง คือการใช้อารมณ์กันแบบเด็กๆ หรือใช้อารมณ์แบบ คุณใช้อารมณ์แบบ ถ้าในบางกรณีก็อาจจะใช้อารมณ์ชั่ววูบชั่ววาบก็ได้ อาจจะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ทำให้ว่าตอนนี้คุณกับเขาห่างกันแล้วคิดถึงกันนะคะ คุณคิดถึงเขาจริงๆอะนะ ด้วยความห่างไกลต้องบอกเลยว่าด้วยความห่างไกล คุณคิดถึงเขานะคะ ต้องเรียกว่าด้วยความห่างไกลเลยแหละนะ ชาวมังกรช่วงนี้นะคะ มันเหมือนกับว่ามีอะไรมาพรากคุณหรือเปล่าที่ว่า ทำให้ห่างกันสักนิด เนาะ แต่เร็วๆนี้เราก็มองว่าเร็วๆนี้โอกาสการรอคอยของคุณน่ะ คุณจะได้พบความสุขอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะ ของชาวมังกรนะ คู่ห่างไกลก็เป็นไปได้นะคะ เร็วๆนี้นะ ชาวมกร โอ้รักสามเศร้าเราสามคนที่แท้ทรูเลย มาอีกแล้ว ของชาวมกรคนห่างไกลไม่พอเป็นรักสามเศร้าอีกต่างหากแล้วอาจจะเป็นความรักที่ว่าทำให้คุณบางคนไม่ใช่สามเศร้าก็เป็นความรักที่ว่าคุณผิดหวังอ่ะคุณเสียใจอ่ะคุณเสียใจที่ว่าทำไมบางที มีการใช้อารมณ์กันด้วยความห่างไกลกันคิดถึงกันคุณก็ไปใช้อารมณ์แบบ เอาชนะด้วยคุณก็ใช้อารมณ์เอาชนะประมาณว่าเอ้ยทำไมไม่คิดถึงฉันบ้างอะไรประมาณนี้เลยอารมณ์แนวนี้เลยนะคะของชาวมังกรนะ แต่สถานการณ์มันดูเหมือนตอนนี้มันเหมือนก็ยังไม่ คงไม่นิ่งสำหรับคุณเท่าไหร่อ่ะ เพราะเนื่องจากหนึ่งแหละ ได้คนไกลแน่ๆหรือคู่อยู่ไกลกันแน่ๆทำให้คุณคิดถึงเขาอ่ะแต่เราก็มองว่าเร็วๆนี้ความสุขของคุณก็ใกล้จะมาถึงแล้วล่ะนะอารมณ์ของคุณช่วงนี้เป็นแบบนี้เลยคุณรอคอยโอกาสความสุขดีกว่าต้องเรียกว่าคุณรอคอยโอกาสความสุขที่ว่า จะได้กลับมาอยู่ใกล้กันสักทีหนึ่งอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะชาวมังกร เดี๋ยวมาดูนะว่าอารมณ์ของเขาช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคนคนนั้นของคุณนะคะ โอเค คนคนนั้นของคุณเขาก็รอเฝ้ารอเวลาจริง เขาก็ยังรักคุณจริงๆนะ มันเป็นปัญหาหนึ่งประเด็นเลยแหละ ความรักที่ไม่ลงตัวแน่ๆ ความรักที่ไม่ลงตัวไม่พอความรักที่ว่าเหมือนกับว่า บางคนมีเรื่องเงินด้วยล่ะ บางคนมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องบางคนที่ว่า ตาเล็กตาใหญ่ต้องบอกว่าตาเล็กตาใหญ่มีใครแล้วก็ ความรักที่มอบให้แล้วมัน เหมือนกับทะเลาะกันใช้อารมณ์รุนแรงกันอะไรประมาณนี้แล้วก็มันเป็นผิดหวังกันเพราะว่ามีใครคนใดคนหนึ่งในสถานการณ์ของมังกรกับคนคนนั้นเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าทำไมเหรอความรักที่มอบให้ไปอ่ะ มันสิ่งที่มอบให้กลับคืนมามันไม่เสมอภาคกันมันไม่เท่าเทียมในเรื่องหัวใจกันเลยนะคะมันก็เลยดูเหมือนห่างกันแล้วว่าตอนนี้ห่างแค่ห่างนะต้องบอกว่าห่างแต่มองว่าเร็วๆนี้คุณกับเขาก็น่าจะ โอเคกำลังจะบอกว่าเร็วๆนี้คุณกับเขาน่าจะมีการเคลียร์กันได้มามีความสุขร่วมกันแล้วก็มองเห็นว่าความรักที่เขามีให้คุณน่ะมันยังมีไม่ใช่ไม่มีเพียงแต่หนึ่งแหละด้วยทิฐิอารมณ์เด็กๆหรือเปล่าที่ว่าต้องอยู่ห่างกันยังไงเสียเร็วๆนี้เราก็มองว่าอาจจะมีการกลับมาคุยกันมีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นึกสิ่งใดได้สิ่งนั้นจริงๆ เขายังคิดถึงคุณค่ะจริงๆนะเขาคิดถึงคุณน่ะเพียงแต่ในบางคนในกรณีนี้มีตัวเลือกหรือเปล่ามีคนอื่นอยู่หรือเปล่าทำให้มันผิดหวังเสียใจอะไรอาวรณ์หรือเปล่าทำให้ผิดหวังแล้วก็ห่างไกลกัน ที่สำคัญไม่ใช่อะไรหรอกบอกให้รู้เลยด้วยระยะทางไกลด้วย ระยะทางไกลการเดินทางเป็นอุปสรรค ปัญหาการเดินทางคู่ทางไกลเป็นอุปสรรคแล้วที่ผ่านมาคุณกับเขาทะเลาะกันด้วยอารมณ์ล้วนๆเลย มีใครคนใดคนหนึ่งใช้อารมณ์แน่ๆแหละใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาแน่ๆใช้อารมณ์แบบแล้วทำให้ต้องเว้นระยะห่างกันน่ะ ต้องให้แบบงอนฉันงอนเธองอนอยู่ห่างกันสักนิดนึงประมาณนี้เลยค่ะอารมณ์ของคุณชาวมังกรช่วงนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า ความในใจของคุณจะสื่ออะไรให้เขาและความในใจของเขาจะสื่ออะไรให้คุณบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ความในใจของชาวมังกรนะคะ แป๊บหนึ่ง ขอแป๊บเดียว ขอแป๊บเดียว นะคะ มาดูสิ ถ้ามีเสียงอะไรรอบข้างเป็นเสียงวืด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 อะไรประมาณนี้ก็ขออภัยกันนะ โอเคมาดูนะ คุณห่างกับเขาจริงๆอะแหละ อยู่ไกลกันพออยู่ไกลกันมันก็เลย มีปากเสียงมีปากเสียงแล้วตอนนี้ตัวเองอะอารมณ์ของตัวเองอะในใจลึกๆแล้วอะในใจตัวเองบอกเอ้ย ฉันอยู่กับงานฉันไปก่อนฉันมุ่งหน้าทำงานหาเงินฉันไปก่อน นะคะมุ่งหน้าทำงานหาเงินตั้งใจทำงานหาเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเหมือนกับชีวิตคุณอะมันเริ่มอยู่ตัวแล้วอะอยู่ตัวด้วยที่ว่า คุณอยู่ ด้วยคนเอกตัวคนเดียวได้ไหมก็เป็นไปได้อยู่ด้วยว่าฉันอยู่คนเดียวฉันยุ่งกับงานฉันยุ่งกับเงินแบบชีวิตฉันโอเคได้ไหมก็ประมาณนี้เลยเพราะที่ผ่านมา คุณกับเขามันมีปากเสียงอีกแล้วนะ อีกแล้วนะด้วยทิฐิเลยด้วยทิฐิของคุณด้วยด้วยทิฐิของเขาด้วยบอกให้รู้เลยจริงๆแต่ด้วยทิฐิยังไงเสียเราก็เลยมองว่ายังไงอ่ะเขาก็คือคนที่คุณรัก หนึ่งเดียวเท่านั้นจริงๆต่อให้แม้ที่ผ่านมาคุณพยายามตัดเขาแล้วพยายามเลิกเขาพยายามอะไรเพราะด้วยสถานการณ์ความห่างไกลหรือด้วยสถานการณ์อยู่ไกลกันหรือเว้นระยะห่างกันก็ตามแล้วคุณชีวิตคุณช่วงเนี้ยคุณใช้ชีวิตกับ ชิลๆมากใช้ชีวิตแบบว่าฉันอยู่กับงานก่อนนะฉันขออยู่กับงานก่อนฉันขออยู่เงินก่อนฉันขอทำงานก่อนฉันขอทำเงินก่อน แต่คุณก็คิดไม่วายหรอกไม่วายคุณก็คิดถึงเขาจริงแต่ด้วยทิฐิและอีโก้ด้วยไม่ง้อไม่อะไรทั้งนั้นฉันจะอยู่ของฉันแบบนี้ฉันไม่ง้ออ่ะเนาะปากแข็ง ปากแข็งด้วยไม่รู้ใคร ในที่นี้ระหว่างคุณกับเขาสองคนนะคะเรามองแบบนี้ นะคะแล้วด้วยที่ปัญหาที่ผ่านมาคุณกับเขาอ่ะมันปากเสียงไม่ลงรอยกันอ่ะ มีใครแอบทำอะไรมีใครแอบมีใครแน่ๆหรือไม่ก็ คุณเป็นฝ่ายมาที่หลัง หรือว่าเขาไม่ยอมเปิดเผยสถานะคุณชัดเจนสักทีรักกันแล้วอะไรกันแล้วไม่ยอมเปิดเผยสถานะกันสักทีทำให้คุณงอนทำให้คุณใช้อารมณ์โต้เถียงแบบเด็กๆทำให้คุณแบบว่าตัดสินใจแบบ บางทีคุณก็มุทะลุไปนิดนึงต้องบอกก่อนแต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยการที่คุณตัดสินใจยังไงก็ตามอ่ะ แล้วว่าคุณใช้ทิฐิมากกว่านะคะแต่ทิฐิของคุณน่ะ คุณเป็นคนแบบว่าเหมือนกับว่าคุณเป็นฝ่าย คุณยอมหักคุณไม่ยอมงออ่ะคุณ อยู่คุณหักดิบมาแล้วคุณอะไรมาแล้วแต่คุณก็ไปอะไรอาวรณ์เขาอ่ะ เพราะด้วยการที่คุณตัดสินใจอ่ะด้วยอารมณ์ที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะคะความในใจของคุณอยากจะสื่อแบบนี้นะไว้ตรงนี้ โอเคมาเดี๋ยวดูความในใจของเขาของคุณนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ อยากจะสื่ออะไรให้คุณรับรู้นะคะชาวมังกร มันดูเหมือนว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงห่างไกลกันจริงๆนะคะเนี่ยแล้วอารมณ์คุณบอกว่าอุ้ยห่างไกลก็ฉันอยู่ก็ได้คนเดียว ทิฐิฉันเยอะ อีโก้เยอะอีกต่างหาก เนาะ อารมณ์ของคุณน่ะ แต่คุณดื้อดึงอ่ะคุณดื้อดึงแต่คุณก็รักเขามากอ่ะบอกให้รู้เลยคุณยังตัดเขาไม่ขาดความในใจของเขา เร็วๆนี้เขาอยากจะติดต่อหาคุณนะคะเขาอยากจะมีอะไร คือเอาง่ายๆคือเขาก็อยากติดต่อหาคุณนั่นแหละอยากสื่อสารอยากพูดคุยกับคุณนะ ต่อให้มีอะไรเข้ามาหาเขาชีวิตนี้ช่วงนี้ ดีๆแล้วก็ตามหรือเขามุ่งหน้าทำมาหากินอะไรก็แล้วก็ตามหรือว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาหาเขามีความรักครั้งใหม่เข้ามาหาเขาเขาก็ไม่สนใจหรอกเขาไม่สนใจอะไรเลยบอกให้รู้เลยรอบข้างเขาก็จะไม่สนใจนะคะเขาสนใจแต่ว่า มันเหมือนช่วงปลงอะช่วงปลงชีวิต ช่วงเบื่อชีวิตช่วงควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ช่วงพยายามไม่คิดถึงคุณเหมือนกันแหละนะคะต่างฝ่ายต่างแบบมีปัญหาเรื่องนี้แหละ เรามองว่าระยะทางด้วยเป็นสิ่งสำคัญคู่ไกลอีกต่างหาก อยู่ไกลกันด้วยระยะทางด้วยอะไรก็แล้วแต่คิดถึงไหมบอกว่าคิดถึงไหมคิดถึงเหมือนกันเลยอารมณ์เหมือนกันเลยเนี่ยอีโก้สูงทั้งนั้นทั้งคู่บอกเลยเนี่ยอีโก้สูงด้วยยอมหักไม่ยอมงอซะอย่างฉันอยู่ตรงเนี้ยเธอจะมาง้อฉันไหมเอาอย่างนี้กว่าอารมณ์แบบนี้เลยเธอฉันอยู่ตรงเนี้ยฉันไม่ง้อเธอหรอกเธอมาง้อฉันสิ ประมาณนี้เลยอะค่ะชาวมังกรนะคะ เดี๋ยวมาดูดิ อารมณ์ตัดแหละ แต่ใจไม่ตัด <laughs> ใจอยากให้ง้อใจอยากง้อใจอะไรอาวรณ์คิดถึงไหมคิดถึงยิ่งกว่าอีกจะบอกให้ทั้งคนและเขาแหละคิดถึงกันมากด้วยอยากติดต่อกันมากด้วยตัวคุณต่อให้ใช้ชีวิตทำคิดซะว่าคุณแบบว่าฉันจะอยู่กับงานฉันละฉันมุ่งมั่นแน่วแน่ว่าฉันจะทำงานแล้วฉันจะอยู่กับงานฉันมีความสุขกับงานฉันมีความสุขกับเงินของฉันละแต่ไม่ใช่เลยหรอกอันนั้นน่ะ หน้ากากบังหน้ามากกว่าเรามองว่าในใจลึกๆคุณ ตัดใจเขาไม่ขาดเขาก็ตัดใจคุณไม่ขาดแน่นอนนะคะมันเหมือนเป็นอารมณ์บังหน้าของคุณมากกว่าว่าเอ้ยภายนอกฉันดูแบบ หล่อสวยรวยโสดเลือกได้อะประมาณนี้แต่ในใจคุณอะโอ้โห อะไรอาวรณ์เขาก็อะไรอาวรณ์ไม่แพ้กันเร็วๆนี้เขาอยากกลับมาหาคุณจริงๆนะเขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณมากๆอารมณ์วังวนของเขาอ่ะมันอยู่ในวังวนเดิมๆจริงๆไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนแน่นอนบอกแล้วว่าเขามั่นคงจริงความรักครั้งใหม่เขาก็ไม่เอาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาพยายามตอนนี้เขาอ่ะ พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองแล้วล่ะพยายามควบคุมจิตใจตัวเองแล้วล่ะพยายามตัดคุณแล้วล่ะคุณก็พยายามตัดเขาแล้วล่ะแต่สองคนตัดไม่ขาดค่ะขอบอกว่าตัดไม่ขาดนะคะเขายังไม่ไปไหนเลย คิดไปคิดมาก็อยู่แต่คุณอะคิดไปคิดมาก็อยู่แต่คุณประมาณนี้เลยอยากสื่อสารหาคุณไหมอยากสื่อสารอยากติดต่อคุณไหมอยากติดต่ออยากแชทไปคุยไหมอยากโทรไปคุยไหมอยากนะคะอารมณ์เขาช่วงนี้เป็นแบบนี้นะคนคนนั้นของชาวมกรนะคะ แต่ที่ผ่านมามันเหมือนกับว่า เราไม่รู้หรอกมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณอะที่รู้ๆว่าปัญหาอารมณ์เป็นใหญ่ตัดกันมาแล้วด้วยตัดกันมาแล้วแต่ตัดไม่ขาดอะไรอาวรณ์มากนะคะยังอยากกลับมาพูดคุยยังอยากอะไรนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่ว่าคุณกับเขาอะเหมือนกับว่าทะเลาะกันมาแบบ จะว่ารุนแรงไหมเราว่าก็ว่ารุนแรงระดับหนึ่งเลยอะนะคะ รุนแรงแบบชนิดที่ว่า ประมาณไหนดีทอร์นาโดเปล่านะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าแนวโน้มหรือบทสรุปเขาจะให้อะไรคุณบ้างนะ บทสรุปนะคะอันนี้เทียนอื่นไม่เก็บเบานะอันนี้ต้องเก็บเบาๆรักมากมาย ไม่รู้สิ อันไหนรักก็จะเป็นคนลำเอียงนิดนึงเรื่องไพ่ อันไหนยิ่งรักยิ่งไม่ค่อยหยิบ <laughs> อาจหยิบบ้างหยิบบ้างแต่แบบว่าเบาๆกับเขาประมาณนี้แต่อันไหนเฉยๆชิวๆแล้วก็ เนาะตาเล็กตาใหญ่แหละแต่ก็รักทุกสำรับแหละค่ะทุกสำรับจริงๆนะเพราะว่าทุกสำรับเราสื่อด้วยกันได้ โอเคมาดูว่าบทสรุปให้อะไรบ้างเอ่ยของชาวมังกร มีปัญหาคาราคาซังกันมาเนี่ย คู่คุณอยู่ไกลด้วยแล้วด้วยความห่างไกลกันด้วยอ่ะ แล้วมีปัญหากันมาด้วยใช้อารมณ์ฉุนเฉียวด้วย ตัดสินปัญหาแก้ไขปัญหาโดยการตัดกันน่ะ พอตัดเสร็จแล้วก็มาอะไรอาวรณ์ทีหลัง นะคะความรักคือสิ่งสวยงามนะบอกก่อนนะ บางคนน่ะโชคดีที่ว่ายังได้กลับมารักกันเหมือนเดิมแต่บางคนน่ะด้วยเรื่องนี้เรื่องเดียวจริงๆทำให้ทุกอย่างมันพังมันจบจบแล้วก็ต้องจบเลยจริงๆต้องขอบอกนะคะเร็วๆนี้เรามองว่าต่อให้การเวลาเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนอ่ะ สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณรอคอยอ่ะเรามองว่าเขาคนนั้นของชาวมกรจะกลับมาพูดคุยนะอยากกลับมาพูดคุยเพราะเขายังไม่ไปไหนจากคุณหรอกวังวนของเขาอ่ะเขายังมีคุณในสมองเลยเขายังแบบว่ายังไงดีต้องเรียกว่า ยังคิดถึงคุณน่ะตัดกันเหมือนกันแหละแต่ก็ยังคิดถึงรอคอยโอกาสรอคอยความหวังว่าไม่ว่าคุณหรือเขาจะกลับมาคุยกันได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชีวิตเขาตอนนี้เขาก็ เหมือนกับว่าต่อให้เขามีความหวังยังไงอ่ะเขาก็ใช้ชีวิตแบบ ปกติของเขาไปอะไรประมาณนี้เลยอะนะคะ เร็วๆนี้ อาจจะเป็นการสิ้นสุดการรอคอยก็ได้อาจเป็นไปได้นะคะอาจจะเจอทางออกแล้วล่ะชีวิตช่วงนี้ของชาวมกรนะคนที่มีคู่มีประเด็นนะต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ อาจจะพบทางออกจริงๆเร็วๆนี้อาจจะมีการคุยกันตกลงกันนะคะอุปสรรคทั้งหลายทั้งแหล่มันจะค่อยๆจบลงไปนะ แต่บอกก่อนที่อุปสรรคจะจบลงไปอ่ะคุณสองคนอ่ะบอกให้รู้เลยอีโก้ลดลงกันมาหน่อยเถอะนะคะทิฐิลดลงมาหน่อยเถอะไอ้นิสัยที่ว่ายอมหักไม่ยอมงอเนี่ยไอ้นิสัยที่ว่าใช้อารมณ์แบบเด็กๆเนี่ยถ้าลดลงมาได้อ่ะเรามองว่าความรักคือสิ่งสวยงามแน่นอนนะคะ อย่างที่บอกนะบางคนอ่ะ ไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีเพราะอารมณ์อย่างเดียวนะ แต่บางคนก็ยังมีโอกาสจักรวาลยังเหวี่ยงเข้ามาเจอกันได้นะต้องบอกแบบนี้มาดูค่ะ ว่าคนโสดของชาวมกรจะเจออะไรไหมเอาคนโสดเอาอันนี้ดีกว่าลองอันนี้บ้าง นะ เดี๋ยวหาว่า ตาเล็กตาใหญ่ มา ขอดูคนโสดโสดมานานโสดข้ามปีโสดข้ามเดือนข้ามแรม ฝนนี้หนาวนี้จะมีใครกอดบ้างไหมมาเลยนะคะ ถ้าคุณกลับมากันได้อะ เราบอกเลยว่าคนที่มีประเด็นกันอยู่อะถ้าคุณกลับมากันได้อะคุณลดทิฐิลดอีโก้ ลดความ อะไรอะ เจ้ายศเจ้าอย่างของคุณน่ะความสุขของคุณก็จะมาเร็วๆนี้แหละนะคะ อยากเตือนก่อนว่า ความรักคือสิ่งสวยงามบางคนไม่มีโอกาสนะจะบอกให้บางคนมองไม่เห็นโอกาสเลยแต่คุณยังพอมีโอกาสนะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนโสดเงียบเหงาเศร้าซึม ไม่เจอใครเลยหรือมาดูหน่อยค่ะ คุณยังผิดหวังเสียใจอยู่เลยอ่ะ คนโสดที่ผ่านมาคุณไปเสียสละอะไรอ่ะ แต่คุณก็ยังเห็นเขาเป็น คุณคนโสดคะคุณก็ยังต้องโสดอ่ะบอกเลยว่าคุณยังต้องโสดอยู่เลยตอนนี้ในชาวคนโสดข้ามปีข้ามแรมอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณเจ็บปวดอ่ะ ยังคุกรุ่นอยู่ในใจของคุณอยู่เลยอะค่ะนะคะคุณคนโสด ยังมองไม่เห็นโอกาสเลยนะ ว่าจะมีใครมานะ คนใหม่ก็ยังมองไม่เห็นโอกาส ก็จะมองเห็นโอกาสได้ไง ก็ในเมื่อจากคุณยังไม่เปิดใจพร้อมรับใครเลยอะค่ะ อารมณ์ของคุณยังอยู่ในวังวนเดิมๆอยู่เลย คุณยังไม่เปิดใจพร้อมรับใครเลย คุณยังคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆของคุณอยู่เลยนะคะ บอกหลายคลิปแล้ว บอกหลายครั้งแล้วว่าคนโสด หรือคนที่เคยผิดหวังความรักมาก่อน ตราบใดที่เราไม่เปิดใจตัวเอง ตราบใดที่เราไม่เคลียร์พลังงานเก่าๆของตัวเอง เราก็จะไม่คบโอกาสดีๆเข้ามานะคะ เราก็อยากให้คุณเคลียร์พลังงานเก่าๆนะ เราก็อยากให้คุณเจอความรักดีๆ ความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ ชาวโสดก็ยังมองไม่เห็น มองเห็นแต่ว่า คุณยังอยู่ในอารมณ์ที่คุกรุ่นความเสียใจอะไรอาวรณ์ของคุณยังไม่ได้จางเลย คุณยังเอาติดตัวคุณมาทุกวันนี้นะคะ เอาใจช่วยของคุณชาวโสดจริงๆนะ คุณชาวโสดยังมองไม่เห็นมีใครเข้ามานะคะ เรามองว่าถ้าเร็วๆนี้คุณเปิดใจได้ คุณเคลียร์พลังงานลบได้ คุณเคลียร์พลังงานความผิดหวัง ความเจ็บช้ำน้ำใจ ความเจ็บแค้นอะไรมาก็แล้วแต่ถ้าคุณเคลียร์พลังงานตรงนั้นได้ เรามองว่าคุณจะมีโอกาสได้พบเจอแสงสว่าง ที่ปลายอุโมงค์ ต้องบอกแสงสว่างปลายอุโมงค์นะคะ เอาใจช่วยชาวมังกรนะคะ แล้วยิ่งสถานะไม่ชัดเจนสถานะคนมีคู่มีประเด็นเรายิ่งเอาใจช่วยหน่อย เนี่ย ถ้าคุณเปิดใจได้ คุณลดทิฐิลดอีโก้ของคุณได้ เรามองว่าเร็วๆนี้ อุปสรรคทั้งหลายทั้งแหล่มันจะจางหายไปนะคะ คนคนนั้นของคุณเขาก็จะกลับมา เช่นกันนะ ไม่ว่าเรื่องราวครั้งนี้จะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาแหละ ใครไม่รู้อีมีอีโก้ แต่ถ้าให้เรามองคือทั้งคู่ ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นะคะ เอาใจช่วยจริงๆของชาวมังกร คลิปนี้ของชาวมังกรก็ความรักก็มีเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าการงานการเงินบ้างของชาวมังกร บางคนว่าเป็นยังไงอยากรู้เรื่องการงานการเงินนะคะ เราก็ทำคลิปการงานการเงินเหมือนกันนะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ